นี่ครับเจ้าของสวนครับผมอ่าสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
เอ่อก็คุณพ่อบุญซองสายพันธุ์เนาะ
แม่น
เฮ็ดโคกหนองนามาจักปีแล้วพ่อ
สี่ปีแล้ว
เป็นปีที่สี่บ่เนี่ย
เออเป็นปีที่สี่
ก็ได้ปลูกหลายอย่างเนาะ
ปลูกหลายอยู่
อืมอันนี้ข้างหลังเป็นมะพร้าว
มะพร้าว ตัวนี้แปลงมะพร้าว
แปลงพร้าวปลาไผ่เบิ่งเลย
เออประมาณสามสิบต้น
พร้าวอีหยัง
เออมะพร้าวน้ำหอม
น้ำหอม
เออพันธุ์น้ำหอม
สามสามสิบต้น
สามสิบต้น
มันเกิดหน่วยแล้วบ่เนี่ย
เกิดแล้ว
มีคนมาไอ้ซื้อบ่เรื่องเลย
ซื้ออยู่ก็บ่ขายบ่ค่อยขายดอกมันเอาไว้แต่กินเอาไว้หมู่พวกกินนำ
บ่อู้ตั้งสามสิบต้นบ่เคยจะขายเลย
มันเขามาซื้อเขาเอาขวดไปเบิดเจ้าของก็กินซุมื้อนะ
อืม โอ้
ว่าสีทองสองต้นอยู่หั่นกำลังเป็น
โอ้อันนี้คือมะพร้าวน้ำหอมนี่
ตัวนี้มะพร้าวน้ำหอม
จักปีกว่าต้นจุปลูกเป็นหน่วย
สี่ปี
สี่ปีบ่นี่
แม่น
สูงปานนี้แหม
สี่ปี
สามสิบต้น
ปลูกก่อนม่วน
ปลูกก่อนหมู่เลยบ่นี่
แม่น
นี่คือไอ้จุด
ปลูกก่อนป่าไม้
บ่
ปลูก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 มะพร้าวแล้วจั่งได้ปลูกต้นไม้
นี่ก็ อืม
หากบ่ได้ปลูกเทื่อเดียวเดะล่ะของซื้อมาเทื่อละสองต้นสามต้นก็มาปลูกเพราะว่าเงินบ่มีหลาย
ปลูกไปเรื่อยๆเนาะ
อืมปลูกไปเรื่อยๆแต่ว่ามันบ่เป็นเป็นบ่ทันกันน่ะนะ
นี่คืออะไรต้นมะพร้าวน้ำหอม
ปลูกก่อนก็เป็นก่อน
บางต้นก็คือเห็นมันต้นเตี้ยๆมันพันธุ์หยังกันนะอันนี้คือต้นสูงจ้ะ
ตัวนี้มันสูงแล้วมันเป็นแต่ปีกาย
บ่
เออ
มัน
สามปีมันเป็น
มันพันธุ์เดียวกันบ่กับไอ้มะพร้าวเตี้ยๆเขานั่นนะเคยเห็นบางสวน
มันได้ปีหนึ่งผ่านไปปีหนึ่งแล้ว ผ่านไปปีหนึ่ง
สวน
นั่นต้นนั้นเป็นไม้อันสีทองน่ะเป็นไม้จังเหมือนบ่มันเตี้ยน่ะ
อืมนี่ไงต้นสูงเนาะนี่บ่สี่ปีคือนี่บ่สี่แรกๆเลยบ่ต้นแรกๆเลยบ่
ตัวนี้ เด็กแรกรุ่นแรกนี่ก็สาปลา
มีปลาอยู่บ่นี่
มี
บ่
มีปลามีบักหอย
เลี้ยงปลายังไว้คั่นน่ะไอ้นี่แหม
สาธรรมศาสตร์ปลาธรรมศาสตร์
บ่ตัวนี้ปลาธรรมชาติ
บ่ได้ปล่อยมันมาอยู่เองมันยามฝนมามันก็ขึ้นมาอยู่เพราะมันอยู่สุดหมู่นะสา
เออลืมถามไอ้จักไร่กว่านี่แหม
หม้องเฮ็ดนี่ทั้งเบิดเฮ็ดนาเฮ็ดหยังพร้อมก็พู้นแหล้วแปดไร่
บ่แล้วแต่โคกหนองนานี่แหม
อันที่โคกหนองนานี่สามไร่สี่ไร่
สาม สามสี่ไร่
สี่ไร่ครึ่งหนึ่งนะ
อาจจะเป็นคนแรกๆของของตำบลเลยมั้งนี่เห็นบ่
คนแรกของตำบลเขาว่าผีบ้าเบิดที่
อืม
คนไกลไปไกลมาเขาว่าเป็นบ้า
เป็นบ้าเฮ็ดอิหยังวะติ
หน้างามจนว่าหน้าโลงเขางามจนว่าเป็นบ้าเขาว่าตัดไอ้จกสาเฮ็ดปลูกต้นไม้
เพราะว่าอาจจะเป็นคนแรกๆเลยนะของของตำบลตบโข
อืม ของตำบล
อืม มาย่างให้เบิ่งกับของ
ซุมื้อนี้เขาก็บ่ว่าปานใดดอกเพราะว่าเห็นแล้ว
เนาะ
เออมีเอาอยู่แนวกินแล้ว อยากกินข้าวอยากกล้วยกินกล้วย
ส่วนมากเฮ็ดกินเด้บ่ได้เฮ็ดขาย
อืมเฮ็ดเฮ็ดกิน
ส่วนใหญ่เนาะ
หมู่พวกมาเล่นนำก็พอสู่กันกิน เป็นของฝากกับพี่กับน้องนำ ผักหนาม
สูง
นี่หมู่นี่ผักหนามนี่ ผักหนามผักหนามแม่พ่อแม่เรา
อันนี้ว่าผักหนาม
ไปหามานั้น เลยเอามาปลูกไว้
อืม
เออก็พอได้กินอยู่
ต้นมะพร้าวสูงบัดนี้ต้น
ต้นนี้มันสูงอยู่ว่ะบ่แม่นล้อมหอมดอกตัวนี้
ต้นสูง
ต้นหอมยังสิใหญ่สิจังว่าบ่ทันได้กินจักเทื่อ
บ่คือบ่กินแหน่
เออเริ่มรุ่นแรกมัน
สูง
รุ่นแรกมันแต่ว่าเป็นดกครับ
อันต้นข้างหลังต้นดกๆข้างหลังอะ
เออตัวนี้ตัวนี้เป็นก้อนหมู่นี่
นี่บ่
เออโอ้ยสุดยอดเลยนี่ทั้ง หอมทั้งหวาน
นี่บ่อืม
ของแท้ของแท้ตัวนี้
ของแท้เนาะ
ผมเจ้าว่าของแท้ครับ หวานแท้หอมแห้งนะ
นี่บ่
ตัวนี้ เป็นก้อนหมู่อีกสามปีเป็นแต่อยู่พี่
บ่
เออ ลากขี้ดินเลยแซงมันเป็นที่แรก
อืม ยอดเลย
เออ
สิบต้นบ่เถาะ
ประมาณสามสิบต้น แต่ว่าบ่เป็นบ่ทันเบิดทุกต้นนะสดมันปลูกรุ่นทั้งนั้นบ่ทันเป็น เพราะว่าปลูกปีรุ่นมา
ส่ำนี้ก็ กินเบิดบ่ แต่ว่าบ่ได้กินแต่ว่าบ่ได้ขายแหม
บ่เบิดก็ ถ้ามันเหลือก็ขายอยู่
ขายแต่ว่าบ่
ขายให้พวกอั่นเพิ่นปั่นน้ำน้ำปั่นนะ
แต่ว่าบ่เน้นขายเนาะ
ให้คนกลับบ้านแต่ว่า ถ้าคนทางอื่นมาซื้อบ่อยากขาย
ขายแต่พวกน้ำบาดพวกปั่นน้ำปั่น
ขายให้บ้านเจ้าของ เออ
น้ำพร้าว
ส่วนมากก็สิส่งกันกินเนี่ยขายหมู่พวกมาเล่นนำ เอาพวกสู่กันกิน
มีจักสาทั้งหมดนี่
ว้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอยู่นี่เจ็ด
เจ็ดสา
เจ็ดสา
อาด
จังว่าเขาว่าผีบ้านี่แหละ
เออ คือว่า
โอ้ พ่อใหญ่ซองนี่เป็นบ้าเด้เขาว่า หน้างามๆไถปลูก แนวอื่นเบิด
เออ สาเพิ่นนี่
สิกินหยังน้อบาดว่า ข้าวก็ได้กินคือหมู่อยู่เด้ล่ะ
ปล่อยปลายังละลงนี่
สามม่วนนี่ มันสิมีปลานิลปลาตะเพียน
บ่
ปลาดุก ปลาคอนี่ละธรรมชาติม่วนปลาธรรมชาติ ปล่อยก็บ่ได้ปล่อยดูเด้ปล่อย สองปีสามปีแล้วก็แล้วเลย เพราะว่าบ่ได้เอาขาย อยากบ่ได้ก็มาหว่านเอาสู่กิน
บอกง่ายคือเลี้ยงเลี้ยงกินเด้นี่
เออเลี้ยงกินเฮ็ดกิน
บ่ได้เลี้ยงขาย เอาไว้ตอนพี่ตอนน้องเนาะเวลาเขามาเล่นนำ
เบิ่งนำ อืม กับพี่กับน้องมาก็ หว่านแห สู่กันกิน
อือ อาจจะเบิ่งเนี่ย มีอ่าปลูกต้นต้นหยังต้นต้นยาง นาต้นยางเนี่ยเนาะ
ยางนา
เอาไว้
ต้นนี้ต้นผัก ผักกินเฮานี่ผักผักอีลำนะ ผักอีลำหนึ่งป่า
ต้นยางมันปลูกตั้งปีผมต้นยาง
ต้นยางก็สี่สามปีกว่าสี่ปีนี่ล่ะ ที่เขาสี่ปีเนี่ย
เขาว่ายี่บาทบ่ล่ะ
เขาก็ว่าบ้าคือกัน
บ้ากัน จะบอกได้ว่าปีหน้าได้เก็บเห็ด คักอยู่ดอก ตรงนี้ครับพี่น้องต้นต้นยางหลาย เต็มเลยพี่ต้นยาง
ที่ผ่านมาก็ออกอยู่ออกมาหลายเพราะตอนนี้มีเสือใส่ทันได้ปลูกแต่ว่าปีนี้เอาเสือมาใส่ไว้แล้ว
อันนี้คือใส่เสื้อเฮ็ดแหลนบ่
เออใส่เสือเฮ็ดแล้วเรียบร้อยบาด
ใส่ใส่
ใส่เสือเฮ็ดเฮ็ดเอาเองนำ
ใส่แต่ปีปีที่แล้วเนาะ
อืม
แต่ปีหน้าเตรียมโตเก็บเห็ด
ปีหน้าคาดว่า อยู่เขาก็ว่าออก แต่ว่าก็บ่ทันมั่นใจดอกบ่ทันเห็น
เห็ดอีหยัง
มันสิมีเชื้อเห็ดละโงกเห็ด ออกไข่เห็ด เห็ดอิหยังอะเห็ดเผิ้ง
บ่
เห็ดแดงหนาเห็ดนี่ล่ะ เห็ดน้ำหมากนี่ล่ะ นี่ต้นผักหวานป่าเด้นี่
ไส บ่
เออ
โอ้
ได้อยู่สิบกว่าต้นกินได้แล้ว
ผักหวานป่า
ลางเทื่อก็เก็บไปขายอยู่บ่ได้กินบ่เบิด
ผักหวานป่า
แม่นเบิดอยู่นี่ ก็ปลูกหลายอยู่เดะมันหักตายจั่งว่าปลูกยากยากแต่สิอยู่ได้
โอ้ยปลานี่
แต่กี้ปลูกบ่เป็นปลูกบ่ได้มีประโยชน์
โก้ให้แม่ปลาไอ้หยังไงปลาย่างนะ
ป่ายาง
สุดยอด ดงดงย่าง
ไม้แดงไม้ยางไม้ตะเพียน ไม้มะฮอกกานี ไม้ยูง ไม้พะยูง มีเบิด
ยอดเลยเว้ย บ่ทนเก็บเห็ดเด้อนี่ ไอ้ก็อยู่ติดทางนี่เขา
ที่ว่าออกซ่านนี่แหมจังว่าปีสิมานี่
เฮ็ดออกสิบ่ ย้านเขามาจอบเอาบ่
สิได้นอนเฝ้าคือว่าหั้นแหล้ว
อยู่ติดทางโพดอยู่ติดถนน
เพิ่นนึงโซกันมาอยู่เฮ็ดออกนี่แหมสิมาลักเขาว่า
บ่
ให้เจ้าของมันไหมเบิ่งมันสิกล้าไหมบ่นะ
โอ้ก็สิมาลักมันเลยเว้ย
พวก หมู่เว้าหยอกกันว่า
โอ้ ถ้ารุ่นถ้ารุ่นเนาะปีหน้านี่โอ้เป็นปีนี้ล่ะเป็นปีหน้าประมาณช่วงช่วงเฮ็ดออกนั่นแหละ
เออนี่ละฝนตกนี่ละ
เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งเทื่อหนึ่งรับรองนะโอ้ย
ม่วนนี่เอาผักตบ
นี่คือ ดงยาง
นี่ผักตบเอาผักตบขึ้นจากสานี่เอามากบไว้ กบหน้าดินไว้บ่ให้มันแห้ง แห้งมันก็ไคกว่านั่นนะมันเป็นตุ่มๆอยู่ดิน บ่ให้มันแห้ง ใบไม้ก็หล่นลงใส่บาดหนาเติมกันขึ้น
เนาะมันเป็นจุ่มๆไหมเนาะ
อืม
อืมโอเค
ใบไม้หล่นลงใส่อีกเพิ่มกันอีก เป็นปุ๋ยอีก เป็นปุ๋ยอินทรีย์อีก เพราะว่าเฮ็ดอยู่นี่มันปลอดสาร สารเคมีบ่มีบ่ให้เอาเข้ามานะ บ่ได้ใช้โดนแล้ว สิบ
ยอดเลย
เฮ็ดนาก็เลิกใช้สารเคมีได้สิบปีแล้วเด้ ธรรมชาติ ใส่ขี้หมูขี้งัวขี้ไก่ไป
สานี่คือสิปลาหลายเนาะ
ตัวนี้หลาย
ทางอยู่ภาคอยู่บ่หลาย
เออสานี่สา กรมพัฒนาที่ดินเพิ่นมาจกให้
บ่
สองพันห้าสมทบ
โอ้สาตัวนี้สองพัน
เออมีปลาบึก ปลาบึกปล่อยครั้งแรกนี่ สิได้เกือบยี่สิบโลแล้วมั้ง
บ่
ตัวใหญ่มัน
ตอนนี้มีปลาบ่นี่
ตัวน้อยปล่อยได้สองปีก็
มียืนบ่
เฮ้ย
ยังมีปลายืนบ่นี่
จะมี ว่านบาทเดียวมึง
<laughs>
ยี่สิบกว่าโตอยู่
ปลาบึกบ่
บ่ปลาปากปลานิลปลาทับทิม
ปลาปลา โอ้
ปลา สวาย ปลา
โอ้ไปจะมานอนเว้นดีไปอั่นดงดงย่างนี่นะ
ปลาปึง ปลาปึงหูหลุดเปิด
ลมเลื่อนนี่เนาะ
เนี่ยผูกอูนอนนี่สินี่เป็นแปลน
หลักๆแล้วก็มีแต่นี่นี่มีแต่ต้นมะพร้าวกับต้นยางหมดแล้วนี่แม่นบ่
อืม อืม
หลักๆของของของผงหน้าตรงนี้นะ
ของสวน
ที่เป็นหลักๆเลย
ว่าหน้าหน่อไม้หน่อไม้ก็พอได้กิน
อืม
ปลูกไว้พอได้กินเออ
แต่หลักๆเลยนะที่เป็นต้นยางเนาะ ต้นใหญ่เต็มมีแต่ต้นยาง
บ่เน้นบ่ได้เน้นขาย
ป่ายางอีหลีนะ
เหลือกินอีหลอก็หมู่มาถามซื้อขายอยู่
เบิ่งดิมันมันติดถนนดีๆเลย
ส่วนมากก็ให้ เอาไปกินซื่อๆนั่นล่ะ
มันติดถนนดำดีจังซี่ดอกจั่งใดเขาเฮ็ดออกเขาสิบ่มาลอยเอา
สิหาร้อยอยู่บ่เว้ย ล้อมหัวอยู่เสีย <laughs> มาลอย
นักแล้ว
เพียผักเมก
พักเมก
อยู่กับหลานกับก้อยกับป่น
เมก
กำลังปลงใหม่อีกงามงาม กำลังปลงใหม่
งามเนาะคือ เป็นหลาบปาง
ลาบปลาเหนียวแหล้วมันเข้ากันแฮง
เมกผักเมก
กับป่นคุยป่น มื้อเช้าก็ ป่นแมงดาแหล้วแล้วมื้อเช้าเอาผักนี่ล่ะไปคุย กับผักกาดปลูกไว้
อืม เป็นสองถ่ายมันจะติดถนนดำเลยนะ ก็ออมไว้อยู่ออมน้ำบักจับบ่ซื่อน่ะ โอ้เย็นลมเลย
อ้อมไว้ปานนี้เขายังมาลักอยู่เด้ปลาก็ได้
ฮะ
เขายังมาใส่เบ็ดเอาเสยอยู่ว่า
หาเว้า
โอ้ย
ติดถนนมันลักใส่เบ็ดเอาบ่จังนี่
เออทอดได้ สิบหลังพู้นเบ็ด
มันลักกันจังไดวะ
ใส่เหยื่อเกตนาพอ
มันลักเอาแนวใด
โอ้ยจะมันหลายแฮงว่ะ
<laughs> คือจังคนก็นอนเฝ้าอยู่
ของนอนเฉยอยู่ว่า บัดมาเห็นแล้วตาย
ได้บ่ล่ะเขาได้บ่ล่ะ
โอ้ยก็ได้แล้วเนาะของปลาขังไว้เด้อพุ่นเนาะอือ ได้จนมัน
ออมไว้ปานนี้ก็ยังกล้ามาลักโอ้ถือว่าใจแห้งในคน
แต่ว่าก็เอาเบ็ดม้วนเขามาลักใส่ล่ะว่ามันใส่เบิ่งได้แมงซ้อนมามาเสียบคราวเดียวบ่พอห้านาทีได้มันกินเลย
อืม
ของปลาในสาเนาะปลาหิวแน่ กูสิหามี หลายแต่บ่ได้แล้วล่ะมันมันหักมันขาด ตัวใหญ่
ช่องนี้ก็เป็นช่องไอ้ยังไงของ
ม้วนปลาใหญ่ อือเบ็ดเบ็ดหักเลย
สวนยางอีกนี่
เออ
สวนยาง
ตัวนี้ไม่สัก ตัวนี้สัก ตัวแดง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 
นี่ช่องนี้นอนน้ำพุ่นช่องนี้แปลนเนี่ย
ไม้กระบาก บ่แม่นเฮาว่าเอิ้นไม้บากไม้บากแต่กี้นั่น
นี่บอกไม่บาก
เออลำใหญ่ๆนั่น สามกอดสี่กอดพู้นเด้แต่กี้แต่เป็นเด็กน้อยเลี้ยงควาย ใหญ่
ปลูกผักอิหยังอะปลูกผักหรือปอเทือง ปอเทือง
ปอเทืองก็มีผักก็มี
ตรงนี้เป็นอันนี้เป็นคลองไอ้
ปอเทือง
อันนี้เนาะอิหยัง
ซื้อต้นขี้เหล็กมาไว้สิปลูกรอทางเป็นแถวเลย
ไอ้ต้นเนี่ยก็ไอ้
ฝนตกปลูกไว้มัน มันแห้งมันตายก็เลย ก็เลยเซาปลูก บ่ทนรดน้ำมัน บ่มีเวลารด
ออกจากสวนมันติดถนนเลยแหม เห็นบ่ บ่มีหยังอ่อนนำหม้องนี้ แปลนเติด ผักสวนครัว ครับ
บัว
ปลูกพอได้กินคือกันนี่บ่ได้ปลูกขายเด้อ
ขาย บ่ได้
นี่นะครับ
ฝากพี่ฝากน้องผู้มาหามาเล่นนำก็เก็บสู่กันกิน
นี่ล่ะ ครับก็คือ
นี่หยังบักพริกพริกก็กำลังปลูก
โคกหนองนานะครับของ คุณพ่อบุญส่อง
พริกก็ปลูกอยู่
สา
ปีนี้
พันธ์นะครับ พิกัดกับบ้านโนนสนามเนาะตำบลโจ๊กโกอำเภอเดชจังหวัดอุบลนะครับ อยู่ติดถนนเลย
อืม
ใครอยากผ่านแผนมามาเยี่ยมชม มาเยี่ยมได้
อืมสาปลา ตัวนี้แปลง แปลงเลี้ยงปลาในนาข้าว
เห็นบ่
อืม นาดำ มีบัวนำ บัวปีกายนี่เก็บ กินแต่เบิดปีแต่ว่าปีนี้กำลังเกิดใหม่ขึ้นอีก บ่ทันเป็นหมาก ปลาเอามาปล่อยใหม่แต่ปลาเก่าก็มี ก็บ่ได้เอาออกเอามาปล่อยลงหว่างเดือน ประมาณเดือนกว่าๆนี่ล่ะ ห้าพันตัว ลูกมัน
ห้าพันโต
เออ
ปล่อยคักปล่อยเนี่ย
ว่าสิปล่อยหมื่นหนึ่งพู้นหาบ่ได้
ตาหน่อยๆใส่เป็นหมื่นใส่เป็นตั้งหมื่นเลยบ่
อืมหลายเท่าใดนี่ ว่านอาหารนี่โอ้ยสุดยอดครับ
โหดหลาย โอ้ย
เลี้ยงในนาข้าว
สุดยอดสุดยอด
เพราะว่าเบิ่งในคลิปเขาถ่ายมาให้เบิ่งนั่นล่ะ สิลองเฮ็ดคือเขาเบิ่ง แต่ว่า ดำนาบ่ได้ไถบ่ได้คาดบ่ได้ลงทุนหยัง ฮอดฮอดเราสิดำก็ตกกล้าไว้ ตกกล้าไว้ บาดยามเราสิดำเราก็เปล่งน้ำออก เปล่งน้ำออก ดำแล้ว หัวมันลมยามนี้ ลมเครื่องแข้งพู้นเดะนี่ย่างลุยไป
แม่น
มันโลมเออน้ำขังตลอด
น้ำขังขนาด
บาดนี้ก็ดำแล้วข้าวเขียวแล้วก็อัดน้ำใส่ แต่ว่าปลานี่มันก็สิลงไปอยู่สระมีสระอยู่นั่น
มีสาตรงนั้น
เออร่องปลาอยู่น่ะ
อืม
เพราะว่าเปล่งน้ำออกวิทย์ม่วนนี่มันก็สิลงไปอยู่หั้นบาด
ปลาคือสิหลายแฮง
ตัวนี้หลายกว่าหมู่อยู่ เพราะว่ามัน ปลาแต่เก่ามันก็หลายอยู่แล้ว นี่ล่ะต้องเขามาใส่เบ็ด
อืม
เขาใส่อ้อมเด้อ มาเห็นบาดโอ้
สุดยอดสุดยอด
ใส่เบิดงาน
อันนี้คือต้นยางปลูกใหม่
อยากเว้ย เออ
แถมเสื้อเห็ดเรียบร้อย แม่นบ่
ใส่เสื้อเฮ็ดเรียบร้อย
ใส่เสื้อเห็ดเรียบร้อย
อืม สองปีสามปีนี่ ออกเฮ็ดเลยเขาว่า
บ่
สาม
เพราะว่าเติมเสื้อเห็ดมาเรียบร้อย
จึงว่าเอามา ปลูกไว้เบิ่ง
โอ้
ที่ว่าม่วนใหญ่
ข้าวโพดแพงขนาดนี้ ข้าวโพดถูกไหม
ข้าวโพด น้องสาว
บ่
ปลูก มักไปคนละอย่างละแนว มักไผมักมัน
ไปของมันเนาะ
อืม อืม บ่มันบ่
เฟืองนะครับ
ยามหนาวมันบ่หนาวลมก็บ่พัดนี่แหล้ว
สุ่มเฟือง
อืม
เข้าท่าเนาะ
อืม นอนอยู่นี่นี่หม้องหนาว
บ่โอ้ยจะ
หม้องนั้นหนาว นอนอยู่นี่กับอีอุ๋งอิ๋ง
สุดยอดนะครับ สุดยอดเลย
อุ๋งอิ๋งมานอนนำ
เฟือง โอ้ อันนี้ก็คืออ่าอ่าโคกนาของพ่อบุญส่อง
นี่ต้นผักหวานป่าม่วนปลูกก่อน
สาลีพันธ์นะครับ อยู่พิกัดกับบ้านโนนสนาม
เก็บกิน
ตำบลโพพระเดช อุบล เดินมาจากมาแวะเบิ่งเพิ่นก็ได้นำเพิ่นก็ได้
ยินดีต้อนรับ
ยอด ยินดีต้อนรับนะครับ พร้อมปามคอนะครับเนาะโอเคนะครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ
ยินดีต้อนรับ ครับสวัสดีครับ